สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปอัลทินอาราชานกันค่ะ
ทุกคนยังอยู่ดีไหม โยกโยกโยกนะคะ Are you okay?
Yep, good. How are you? Good?
You good? Good. Good. ดูวิวข้างนอกทุกคน สภาพ เราจะลุ้นเราจะลุ้นด้วยกันนะฮะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้
ถึงจุดนี้นะคะ รถกระแทกนะคะ กล้องหล่นนะคะ แล้วเราก็มาถึงจุดพักระหว่างทางนะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกนะคะ วิวสวยนะคะ อากาศเย็นสบายเลยนะคะ เพื่อนอยากจะเข้าห้องน้ำแต่ไม่มี
พักรถค่ะ เอาโดรนมาแล้ว ที่นี่ที่ไหนคะ ทางขึ้น ปวดฉี่มีคนปวดฉี่อีกแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวอันนี้เราก็พักดูน้ำตกนิดนึงนะทุกคนวิวสวยมาก นี่ในหูหลุดออกมาแน่ หินปูน เออ ไม่รู้ฉันว่าฉันว่าแบบนั่งนั่งข้างนอกเลย
นั่งขยโยกขยเยกกันมาสองชั่วโมงก็มาถึงอัลทินอาราชานแล้วค่ะ
Sam, one more time. Eh, Tell me, in Somsam.
หลังจากกินข้าวกลางวันเสร็จนะคะ เราก็แช่น้ำพุร้อนนะคะ ก็จะมีห้องที่เราเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะ เป็นสังกะสีให้แช่ได้นะคะ แล้วก็เดินชมวิวรอบๆตามอัธยาศัยเลยนะคะ เราไม่ได้นอนที่นี่นะ เพราะว่าเรานอนที่โรงแรมสบายกว่าค่ะ และนี่ก็คือวิวสุดจึ้งของเรานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แนะนำให้มาจ้ะ
เปล่าจำไม่ได้
เฉลยเลยคุณครู เฉลยหน่อย
โอเค อาสี่
Yep.
Where is it?
So we are here in Altyn Arashan.
Okay.
George.
อะไรนะ
Hey, that's okay. Good enough. Okay.
ค่ะ เดี๋ยวให้ฝากร้านหน่อยนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ Nomads Area จ้ะ
With us, stay tuned with us.
Okay, yeah.
So look at the beautiful.
เออ นี่คือม้า นี่คือส้วม และนั่นคือรถของเราที่เราจะนั่งกลับในวันนี้ สวัสดีค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะ
Seven Bull Rock
ในภาษาเขาเรียกว่าอะไร
เออเจ็ดวัวเจ็ด
เจดี้ออกุสนะคะทุกคน
เออเออเจ็ด
เดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่ามันหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าหก
ห้า เอ้ย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันมีห้าอันนะทุกคนเดี๋ยวนะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแหละ แต่ว่าแบบกล้องเราอาจจะ contrast ไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวไปนับให้ดูในรูป
เอาจริงๆที่นี่นะคะ ถ้าถ่ายรูปธรรมดาไม่ค่อยสวยเลยเราว่านะ เพราะเราถ่ายออกมาแล้วดูไม่ค่อยดี แต่ถ้ามีโดรนนะสวยมาก สวยแบบตะโกนเลยจ้า
ไม่มา
แกเราต้องลงทางนี้
มันวุ่นวายมันวุ่นวายพวกแกอย่างกับตลาดแตก
เราต้องลงทางนี้
ไปลงไป
นั่นก็อะไร
หนึ่งสองหันมา มาอยู
เอะหันมาสิ
่
วุ่นวาย
นี่เราไปปีนเขานู้นมา ทำเหมือนเราไปเลย
เราไปมาแล้ว
อะที่นี่ที่ไหน
แคนยอน
แคนยอน
แคนยอนชื่อว่า
สกาก้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ออกเสียงอะไรนะ
เออไม่เป็นไรแฟ
อันนี้เป็นบ่อดินค่ะ บ่อดิน
ที่ลพบุรี
ก็จะมีดินแดงอยู่ทั่วๆไป
Fairy Tale
Fairy Tale Canyon Skaska Canyon นะคะ
อันนี้แน่เลยนี่คือนางฟ้า
ไหนนางฟ้า
นี่ไง
นางฟ้า ชี้หน้าสิชี้หน้าตัวเองสินี่คือนางฟ้า เออ น่ารัก
I want magnet.
The magnet. Yeah, the magnet in the market. Okay.
Yeah, okay.
นี่คือห้องนอนของเรา และนี่คือห้องน้ำ และนี่คือห้องรับแขกจ้ะ ปิ้ง เดี๋ยวเราพาไปชมเพื่อนๆของเราในวันนี้นะคะ
ห้องเวอร์มากเลย ดูวิวสิคะ
เวอร์มากเลย
ดูวิว
อ่ะ ให้ดูวิวดีกว่าไม่ต้องดูเพื่อนละ อากาศเย็นน่ะ วิวสวยมาก thank you นะคะ ขอให้เจริญเจริญลูก ทำงานให้มันได้ดีอย่างนี้
นายกเลยเนี่ย
ถ้านายกอบตเอาเรือมาใส่ปั๊บ
เออ
กูด่าเลยค่ะ
ถ้าเอาเรือเป็ดมานี่จะ
ไม่ไฮโซค่ะ วันนี้ก็แบบตื่นมาก็สวยเลยอย่างนี้นะคะ
มาถาม
เดี๋ยวเราเราก็จะ
แอนมาถาม แอนมาถาม
ก็จะมาถาม เขาสองคนอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะ
พี่เล็กบอกไปเลยชัดๆ ที่ไหนนะ
ทอง มารีนาที่พักนะคะ แต่ถ้าเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านอะไรวะ
บอนเบเวล วิลเลจ
<laughs> สำเนียงอาจจะได้เลยค่ะ คือสำเนียงมันยากมากคุณมันจะแบบยังยังเคแบบอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ต้องแบบปากจุด
เออจุ๊บๆเงี้ยนะคะ
เงี้ย
แล้วก็ทะเลสาบนี่ชื่ออะไรคะ ทะเลสาบนี่ชื่ออะไรคะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราให้ดู
อืส อืซึกึอะไร
สวยมากทุกคน ทะเลสาบที่นี่สวยมาก
อึสอะไรนะ
ทะเลสาบอะไรคะ
อืส อืซึกึ
อึสกึ
ไม่รู้ว่าเป็นคีร์กิสหรือว่าเป็นญี่ปุ่นนะคะ
ฟังแล้วฟังแล้วบางทีภาษาจะเหมือนอะไรนะ ภาษาเกาหลีอิสกุอิสกุน อิสยุน Lake นะคะ แบบสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดภาพไปที่วิวนะคะ ที่นี่ที่ไหนคะ Issyk Lake นะคะ
is ว่าไม่ได้เลยอ่ะ
Is
is
มันเป็น นั่นแหละค่ะ
น้ำลายเปียกหน้าพี่เล็ก
เดี๋ยวเราจะมีตัวขึ้นให้ตรงนี้นะคะ
<laughs>
แล้วก็
อันนี้อันอันนี้อะไรคะ
ที่พักที่ไหนคะ
ทองมารีน่า
ทองมารีนา
แล้วเรามากับใครคะ
อาซ
อาซิ
ี
อาซิเบกนะคะ
อาซิเบก
เอออาซีเบก
บริษัทอะไรคะ
โนมา
โนมาสแอเรีย
ถูกต้องเก่งมากนะคะ
โรงแรมนี้แนะนำนะคะ
แนะนำมากดี
สุดยอด
ดีมากสวยมาก
มาก
วิวสุด
ห้องก็ดีค่ะ
ใช่แล้ว
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ห้องใหม่
ได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ไม่รู้ไม่ได้รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาคีกิสนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกับเขานะคะ Nomad Area ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หิว
โอ้เขามีลีลา
นกไม่มา
โอ
อ้าย
้
เขาบอกว่าไม่ใช่ใครก็จะมีนกได้นะคะ ก็ต้องมีใบอนุญาตที่ให้เลี้ยงนก แล้วก็เลี้ยงแบบนี้เป็นเวลา สิบห้า ปีเลย หมู่บ้านนี้เขาก็เลี้ยงกันนะคะ แล้วก็มีบริการด้วยนะ ถ่ายรูปกับนก ให้ยิงธนูด้วยนะ
คราวนี้นะคะมาลุ้นกันนะฮะ เกิดนกมันไม่ landing นี่หน้าแหกเลยอะ
นกบอกว่า นกบอกว่าขอฉันก่อนนะ
มาแล้ว ว้าว
โอ้ย เก่งมากเลยลูก วู้ปรบมือค่ะ Thank you.
ตัวเดิมปะ
Yeah, we can. Oh,
ขาไก่ขาหนึ่งเลยจ้ะ
Yeah.
หมายถึง
This chicken.
มันกินเข้าไปเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ ตรงที่เขา
มันมีขาตีนไก่ออกมา
This is the main the main uh,
Which one?
main income of the family for only show or
No, no, they have animals, you know, in the house. Not only.
not for show or only
No, no, not only show. They have like animals, like
Farm.
Farm, yeah.
Farming.
Farming means like uh, they, they have horses,
This is that just a
cows. But this is also one of the part of the tradition that
เจ๊น่าจะเข้าเป้าอยู่
I will show you.
ออกจากที่โชเหยี่ยวแวะพักทานข้าวแป๊บเดียวก็มาถึงบูรณาทาวเวอร์แล้วค่ะ แดดร้อนมากแต่พวกเราก็สู้นะคะ ชมภาพสวยๆกันได้เลย เห็นไหมสวยมากเลย อันนี้ภาพจากโดรนนะคะ ดูสิ ถ้าไม่มีโดรนนะแย่เลย
ไปทำไมทำไมตัวนี้มัน พี่หันข้าง พี่หันข้าง หันข้าง แล้วจับมือจับบันไดหนึ่งขั้นแล้วขึ้น จับหนึ่งขั้นแล้วขึ้น เหมือนปีนขึ้นมา
Opa.
พักแป๊บ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ว้ายพี่หนูถึงแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เร่ง
ปิดท้ายทริปนะคะด้วยดินเนอร์สุดหรูอลังการนะคะ เลือกสั่งเองได้ทุกอย่างเป็นธรรมเนียมของเขาละมั้งที่ให้เราอะสั่งอะไรก็ได้ตามใจนะคะ ร้านนี้ดีมากนะทุกคนแนะนำเลย เค้กลาเวนเดอร์เนี่ยก็อร่อยมากๆนะคะ Thank you นะคะ Nomads Area นะคะ Arzybek นะคะ Thank you.